ครับผมทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็มีเรื่องที่ยินดีปรีดานะครับพี่น้องมีเรื่องยินดีปรีดา เพราะว่าสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีเพ้าเพิ่นมาสปอนเซอร์ค่ายโตเกียวปีที่สองปีนี้สปอนเซอร์เยอะหนักหน่อยเพราะว่าเราก็แบบว่าจะทำบ้าน ไม่รู้ว่ากี่ล้านต้องมารอตามจากเจ้าตัวเพิ่นนะครับ นี่เป็นสัญญา เห็นว่าค่ายเพลงวงดนตรีน้อยๆก็มีคนเป็นสปอนเซอร์สปอนอย่างอยู่เด้อนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวลงกันมาทางคลิป มือนี่สัญญาเข้านี่นะครับ สัญญา อันนี้ไม่ใช่เอกสารฟ้องนะครับแต่เป็นเอกสารสัญญาสปอนเซอร์ ให้กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
เชิญเลยครับ
แต่งให้ยัง
อะไรนะ
ใส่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 
เขามีเขามีพร้อม
ใส่ให้แล้ว ไม่ไม่ย่นแน่นอน
วิหยาบคายเขามาย่นอ่ะ
สวัสดีครับพี่เล็ก
เมื่อเย็น
ชิดขวา โอ๊ยเดี๋ยวล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีเอฟ ซี หน่อยฮะ วันนี้มาทำอะไรฮะ
มา
มือหนีมาอย่างตาบอกเล่าเลยบอจ้า
โดนบังคับให้มา
อ๋อ เจ้าของแบรนด์โซ พี่เล็กแบรนด์โซนะครับผมใครๆก็อาจจะเห็นถ้าเป็นถ้าเป็นแบบว่าอยู่ในแบบ the แก๊งแบบคอนเสิร์ตอะไรอย่างก็จะอาจจะเคยเห็นหน้าบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ปกติติดตามแต่ปกติติดตามแต่คอนเสิร์ตใหญ่ๆระดับโลก แต่ว่ามันมาหลงกลอะไรไม่รู้ของโตเกียวมิวสิกโดนมนต์เสน่ห์ที่แบบว่าครอบงำ
หลงกลอะไรให้บอกป่ะ
หลงกลอะไรอ่ะ
น้ำตา น้ำตาหน้าตู้เสื้อผ้า
น้ำตาว่าจนถึงวันนี้เหรอ
จนถึงวันนี้
จนถึงวันนี้นะครับ
เรื่องราวเธอไม่จบสักที
ก็เป็นมือนี้กับเป็นข้าวดีเป็นมือแรกที่เซ็นสัญญาครับพี่น้องค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกตัวเนี้ยเราเปิดรับสปอนเซอร์คือเขาเปิดรับสปอนเซอร์พี่น้องนะครับอย่างที่บอกว่าเราเปิดรับสปอนเซอร์แล้วทีเนี้ยพี่เล็กก็เป็นสปอนมาตั้งแต่แรกแล้วจริงๆเราเพื่อนไม่สปอนเราก็ได้เพราะว่าเพื่อนจ่ายให้เราเยอะกว่าสปอนนะครับปีหนึ่งจ่ายหลายล้านมาก ปีหนึ่งหมดหลายล้านมากแล้วปีต่อไปก็
พอนะ
ไหมป้าหรอมันนี่คือปีต่อไป อันนี้คือปีแห่งความสำเร็จ ปีแรกเป็นปีแห่งล้มลุกคลุกคลาน
เปลี่ยนการลงทุน
เป็นการลงทุนนะครับ
ใช่ปีนี้คือเก็บเกี่ยวผลกำไร
ปีนี้ไม่รู้กี่ล้านแต่ไม่สามารถพูดได้